เป็นไงพี่หมู ชอบไหม ห้องเนี้ย เสือเนี่ย จัดกับมือเลยนะ
ฉันว่ามันดูสะอาดสะอาดเรียบร้อยไปหน่อยว่ะ ฉันชอบแบบเสิร์ฟ แบบ โดยรวมก็โอเค สมละที่ นายเรียนจบสถาปัตย์มา
นี่ พี่หมูรู้ด้วยเหรอครับ ว่าเสือจบสถาปัตย์มา
การที่แม่เลิกยุ่งกับพ่อเนี่ย ไม่ได้หมายความว่าพ่อเลิกสนใจในตัวนาย
นี่ พ่อก็ยังไม่ลืมเสือครับ
แม่บอกอะ ว่าพ่อลืมนาย
เปล่าครับ คือ เสือเห็นพ่อไม่ติดต่อเสือมาเลยอะ เสือก็เลยนึกว่า พ่อลืมเสือแล้วอะ
เพราะนายไม่รู้ว่าพ่อคิดถึงนาย นายก็เลยไม่ไปงานศพพ่องั้นเหรอ
คือมันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ เสือไม่เคยคิดอย่างนั้นเลยอะ ต่อให้พ่อลืมเสือ เสือก็ยังคิดถึงพ่อทุกวัน เสืออยากไปหาพ่อนะครับ แต่ คุณแม่ไม่ยอมอ่ะ
งั้นแสดงว่า แม่ก็เป็นคนห้ามแกไม่ให้ไปงานเผาพ่อใช่ไหม
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับพี่หมู คือ ที่เสือไม่ได้ไปงานเผาพ่อ ก็เพราะว่า เสือมีดูงานที่ต่างประเทศอะ แล้วก็จะรู้ข่าว จากคุณแม่ว่าพ่อเสีย ก็ตอนที่เสือกลับไทยมาแล้วอะ
อ๋อ แม่ไม่ได้ห้าม แค่ตั้งใจบอกนายช้าเฉยๆงั้นสิ ใช่ไหม
พี่หมูอย่าเข้าใจคุณแม่ผิดนะครับ ที่คุณแม่บอกช้า เพราะว่า เสือไปดูงานกับหัวหน้า คุณแม่อยากให้เสือตั้งใจทำงานอะ เพราะว่า มันส่งผลต่อการเลื่อนตำแหน่งอะ
อ๋อ แม่อยากให้นายเป็นใหญ่เป็นโตเหมือนอย่างเขา แทนที่จะเสียเวลาไปกราบศพพ่อ ที่มีตำแหน่งแค่ชั้นผู้น้อยใช่ไหม เข้าใจแล้ว
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับพี่หมู
ยังไง ฮะ
คือ
ฉันเหนื่อยว่าอยากนอนอ่ะ
พี่หมูอย่าโกรธคุณแม่นะครับ วันที่คุณแม่รู้ว่าพ่อเสีย คุณแม่ก็เสียใจเหมือนกัน
ไม่เห็นล่ะ ฮะ
ถึงเสือไม่เห็นอะ แต่เสือก็รู้ว่าคุณแม่เสียใจ
นายมันลูกแม่ เลิกแก้ตัวแทนแม่ได้แล้ว เอาเป็นว่าฉันรู้ดี ว่าตอนที่พ่อตายเนี่ย แม่รู้สึกยังไง
ไอเราไม่ใช่คน ที่ใช่ ที่สุดก็ต้องไป
มีใครให้มากกว่าเราอีกไหมเพราะทุกอย่างเราทำด้วยใจจบครบที่เดียวเราไม่เหมือนใคร Content Creator แถวหน้าของเมืองไทยคือ The One Enterprise คือ The One Enterprise คือ The One Enterprise.